ทางด้านหม่อมราชวงศ์เทพกมลเทวกุลองคมนตรีได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาวัยประถมนานาชาติโฟบิเซียเกมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สระว่ายน้ำจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งจัดขึ้นโดยโรงเรียนนานาชาติเดอะรีเจนต์นะคะก็มีตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนานาชาติเข้าร่วมแข่งขันกว่า สองร้อย คน นอกจากนี้โรงเรียนนานาชาติเดอะรีเจนต์ก็ยังได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลผ่านทางสถานเอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทยจำนวน สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะซึ่งจำนวนเงินดังกล่าวก็เป็นเงินที่นักเรียนนั้นร่วมกันจัดกิจกรรมสมทบทุนขึ้นภายในโรงเรียนค่ะ